สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ผมจะมา อัปเดตเกม Poring Slot นะฮะ ก็ หลายๆที่คงคงมีเล่นนานแล้วแหละครับ จริงๆแล้วเรามีสคริปต์อยู่หลายตัวนะ แต่เรา ทางเรายังไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะเอาอันนั้นอันนี้มามาทำเพราะว่า มันมันต้อง ปรับแต่งสคริปต์ค่อนข้างจะเยอะเพราะพวกเราทำงานละเอียดอยากให้ออกมาดีๆครับ เนื้องาน แล้วส่วนไอ้สคริปต์อื่นๆเนี่ยบางทีเราไม่รู้จักนะครับผมบางทีลูกค้าถามมา เราไม่รู้จักเราก็ตอบว่าไม่มีทั้งๆที่ในระบบมันมีแบบมีตั้งแต่พื้นฐานของมันเลยนะครับ อย่างเช่นไอ้ ไอ้ตัว เอ็น พี ซี รวมของเนี่ยที่ของของชิ้นเดียวแต่กระจายอะไรอันเนี้ย มันมีมันมีตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ แต่เราไม่รู้จักเพราะทางเราคือเล่นเกมแบบก็เล่นได้ทั่วๆไปนะครับ แต่ไม่รู้ บางทีไม่รู้ เอ็น พี ซี ตัวนี้ทำอะไร เอ็น พี ซี อะไรทำอะไรบ้าง แต่บางทีสคริปต์มันมีไหมมันอาจจะมี แต่เราไม่รู้อย่างเงี้ยครับผมอย่างไอ้ตัวเนี้ย เราก็พอเราก็มีมานานละเราก็เอามามา ขุดขึ้นมาทำ มีเวลาขึ้นขุดมาทำนะครับผม ก็คือนะฮะ ไปห้องเกมเหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็รวมไว้ที่นี่ เนี่ยครับ มาเลยเนี่ยครับ แล้วก็ไป ข้างหลังเนี่ยครับ โอเค คราวนี้ก็วิธีการเล่นนะครับผม ก็ ไม่น่ายากก็เหมือนเกมทั่วไปนะครับ เกมสล็อตทั่วไปก็คือการเดิมพันเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อเรทมัน อย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ย จำนวนมันเยอะเห็นไหมครับ ยิ่งจำนวนมันเยอะหลายๆตัวเนี่ย จำนวนเรทมันจะน้อยฮะหนึ่งเหรียญก็จะได้แค่สองเห็นไหมครับ นะฮะ แล้วไอ้พวกนี้ก็เรทก็จะมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คือแทงเหรียญหนึ่งอย่างเงี้ย ก็จะได้สิบเหรียญยี่สิบเหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้เรามาแลกก่อนอ่าผมตัวอย่างนะ อ่า สักร้อยเหรียญได้ไหมโอเค ห้าสิบเหรียญอันนี้ก็ร้านค้านะครับ ร้านค้า ก็เป็นของที่จำเป็นในเกมเลยนะครับผมนะฮะที่จะต้องใช้นะครับผม ไอ้พวกเนี้ยสามเหรียญเนี้ยใช้แน่ๆนะฮะเป็นตัวดำเนินเรื่องของเกมเลยนะครับผมไอ อันนี้ก็เหรียญคาสิโนนะครับอันนี้ก็ของ ของแคทเห็นไหมครับ ทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมฮะ อันเหรียญอันนี้ เหรียญอันนี้รู้สึกจะเอาไว้ อ่า แลก แลกไอ้ตู้กาชานะครับจะมีแลกการ์ดแลกอะไรพวกนี้นะครับผมอ่าฮะลองซื้ออันหนึ่งเนี่ยครับ นะฮะ โอเค ซื้อได้ คราวนี้วิธีการเล่น เราก็เดิมพันในตัวที่เราคิดว่าจะออก แต่ผมเดี๋ยวลองทุกตัวแล้วกัน อันนั้นเป็นตัวอย่างดูนะครับ อันนี้ลงไปยี่สิบนะครับผม อ่า ตัวนี้ก็ลงไป สามสิบ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ไป สี่สิบ คนที่เคยเล่นมาแล้วก็อาจจะเข้าใจแล้วนะครับผม แต่ของเราคือเอามาพอดี เอาหมดเหรียญหมด พอดีเรามีเวลาก็เลยเอามาปัดใหม่นะครับผม อ่า สี่สิบ ห้าสิบ อ่า หกสิบ หมดพอดีนะครับ ก็ยังเล่นไม่ได้ เพราะมันต้องใช้ห้าเหรียญในการเล่นนะ ค่าบริการดำเนินการนะฮะ โอเค มาดูกันว่าจะออกตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดคลิปแป๊บหนึ่งเพราะมันใช้หนึ่งนาทีนะครับผมอ่า เหลือสี่สิบวินาทีนะครับ เหลืออีกสามสิบวิ เหลือยี่สิบวิ เอาละ ในนับถอยหลังแล้วนะครับ ดูซิว่ามันจะไปสุ่มออกตัวไหนนะครับ ไหนเอ่ยสีไหน สีไหน ยัง ส่วนใหญ่ปกติก็ออกบ่อยแล้วครับ ไอ้ ไอ้สีธรรมดาสีชมพูเนี่ย เห็นไหมครับ เอาไปตัวอื่นเร็ว ไปตัวอื่น เออ สีส้มก็ยังดี ได้ไหม โอ้โห วันลงสี สีชมพู เดี๋ยวใส่จะได้ตัวนี้แหละ เอาไม่จบ มาจบแองเจิล จบเลย จบ ลงไปห้าสิบ โอ้โห มา ตัวนี้เรียบร้อยเลย น่าจะหมดละ อ่าน นะ ได้ตัวนี้จริงๆด้วย เนี่ยครับ ลงไปยี่สิบได้สี่สิบนะครับ เล่นต่อเลยก็ได้นะครับผม แล้วแต่ แล้วที่มีพิเศษกว่านั้นคือเหมือนเดิมนะครับ เครื่องมือของเรานี่เอง เราได้ใส่การตั้งค่าเพิ่มเติมให้ไว้ให้แล้วนะครับผม เนี่ยครับ เหมือนเดิม สามารถตั้งไอเทมที่จะใช้เล่นได้ อันนี้จะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญโพลิ่งนะครับผม รางวัลที่จะได้ที่ชนะเนี่ยจะได้รางวัลอะไร มันก็ได้รับเหรียญ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้อย่างนี้ครับผม รับอะไรก็ได้นะครับผม ค่าบริการเล่นเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็น้ำหนักให้เช็คน้ำหนักตัวก่อนเล่น เพราะว่าบางทีคนเล่นเหรียญเยอะนะครับ มันถ้ามันเกินน้ำหนักตัวปุ๊บเหรียญมันจะหล่นออกมา เราก็เลยสามารถกำหนดน้ำหนักไว้ก่อน เพื่อจะได้มาเล่นนะครับ อันนี้ก็ตรงส่วนที่จะแลก ที่แลกเอาใช้ซินีแลกต่อหนึ่งชิ้นนะครับนี่ฮะ ก็ก็ตั้งให้มันสัมพันธ์กันนี้แล้วกันนะครับ เพราะมันมันใช้มันใช้ใช้ของนี้ในการเล่นนะครับผม อันนี้ราคาต่อหนึ่งเหรียญเห็นไหมครับ เพิ่มความสะดวกให้ผู้เล่นอีกนะครับผม ยังไงแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้น่าจะโอเคแล้วนะฮะ ส่วนมีสคริปต์อื่นๆเนี่ยเราก็ยังไม่มีเวลาที่จะทำนะครับ เราพยายามจะทยอยทยอยทำลงมาเรื่อยๆนะครับผม มีลูกค้าหลายคนบอกว่าอันนั้นไม่มีอันนี้ไม่มี แต่บางทีเราก็มีอย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ยนะครับ แล้วบางทีเราก็ไม่รู้จักอย่างที่บอกนะฮะ ก็เลยบางทีก็ตอบไปว่าไม่มี แต่บางทีมันมีนะครับผมนะฮะ ยังไงก็ถ้าจะสอบถามก็แคปรูปมาให้ดูหรือว่าอะไรที่เราเข้าใจง่ายๆอ่ะว่าเกมเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ เราจะได้ตรวจสอบให้ได้ง่ายไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ